สวัสดีค่ะ เจอกันกับช่อง DIY ตามใจชอบนะคะ คลิปนี้จะมาทำ DIY and Recycle กันนะคะ โดยที่ใช้แกนของทิชชู่นะคะ 3 แกน แล้วก็กระดาษ ก็ใช้กระดาษโฆษณานะคะ ตามห้าง ดึงออกมานะคะ เป็นแผ่นๆ แล้วก็มีกาวค่ะ แล้วก็มีฐานรองเป็นฐานนะคะ วางไว้ก่อนค่ะ มาม้วนกระดาษกันก่อนนะคะ ม้วนแน่นๆเลยค่ะ โดยที่ม้วนกระดาษตามเฉียงของกระดาษนะคะ แล้วก็ใช้กาวนะคะ ติดไว้ พันให้แน่นค่ะ ก็ม้วนไปสักประมาณชิ้นนะคะ 30-40 ชิ้น แล้วก็หมุนพันให้แน่นค่ะ แล้วก็ใช้กาวติด แล้วก็ให้ตัดนะคะ เท่ากับแกนของความสูงของแกนกระดาษค่ะ เท่าขนาดแกนของกระดาษนะคะ ต่อไปก็ให้ใช้กาวนะคะ ติดรอบๆแกนกระดาษ ซึ่งก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็เตรียมไว้ 3 ชิ้นนะคะ แล้วก็จะใช้กระดาษแข็งเป็นฐานนะคะ จะทำฐานเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ตัดเลยค่ะ แล้วก็จะจัดวางนะคะ โดยที่จะใช้กาวติดค่ะ จัดวางให้สวยนะคะ แล้วก็วางทิ้งไว้ให้แห้งค่ะ เมื่อกาวแห้งดีแล้วนะคะ ก็ใส่ของที่ก็ใส่ปากกา ใส่ดินสอ ใส่เครื่องมือเครื่องใช้ที่ใช้กับงานวางไว้บนโต๊ะนะคะ ก็น่ารักทีเดียวค่ะ เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่นำมาฝากกัน ซึ่งเป็นการรีไซเคิลกระดาษที่มีอยู่เยอะภายในบ้าน อาจจะเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์หรือกระดาษอะไรก็ได้ค่ะ นำมาม้วน แล้วก็มาติดกับกาวนะคะ ใช้เป็น ภาชนะใส่สิ่งของได้ค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของช่อง DIY ตามใจชอบ สวัสดีค่ะ